ว่าทุนต่ำกว่า100เนี่ยก็ไม่กล้ากดหรอกนะ bet 4 บาทอ่ะมันเยอะไป โอเคฮะไหลอยู่ไหลอยู่ เนี่ยเห็นปะ พอแบบเล่น bet 4 บาทรู้สึกว่ามันไหลดีกว่านะ ถึงมันจะนานๆไหลก็เถอะ <laughs> โอเคครับมาเปิดมาแรกมาได้147 บาท ได้เรื่องอยู่แหละได้เรื่องอยู่ มันก็ไหลดีนะรู้สึกว่าทำไมเงินไม่ขึ้นเลยวะ ตอนเราปรับ bet แล้วก็มีอยู่400กว่าบาทเกือบ500ตอนนี้ก็ยังอยู่4 บาทเกือบ500อยู่นะ สวยฮะดอกนี้200มา โอเค <coughs> ได้เรื่องได้ราวอยู่ได้เรื่องได้ราวอยู่ ได้เรื่องได้ราวอยู่โอเคสวยครับ80 บาทดอกนี้นี่ไงไหล นี่ไงไหล
คำเตือนไม่เกรงใจใคร คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงมากเกินกว่าจะรับได้ เช่น การเล่นแล้วหมดตูด เพราะงั้นอาจเกิดความอันตรายต่อผู้ชมได้ ผู้ชมควรจะเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า 18 ปี ก่อนรับชมด้วย ที่สำคัญกรุณากดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มดูทุกครั้ง จะดีที่สุด For
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ดูทุกชมทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับมาถึงก็พูดผิดไปหนึ่งทีนะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง @K Channel @K Slot @K เดินเซไปข้างหน้านะครับจะเรียกอะไรก็ตามไม่ทำให้ผมสามารถเรียกชื่อช่องตัวเองถูกได้นะครับเพราะว่าพูดผิดทุก EP เลยนะครับก่อนรับชมคลิปยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งกับผมแล้วก็กับผมเองเพราะผมทำคนเดียวนะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับหรือว่าแค่กดไลค์กับกด Subscribe ก็ได้นะครับแค่นั้นก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ช่องได้เยอะมากๆแล้ว โอเควันนี้ mahjongway 2ทุน102 บาท วันนี้ผมจะ start bet 4 bet ประจำที่ผมเล่นนะฮะซึ่งถ้าเกิดมาทุนที่มั่นมากกว่า100เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะ start bet 4เนี่ยเป็นส่วนใหญ่มากๆเลยนะเหตุผลที่เล่น bet 4เนี่ยทำไมเหรอเพราะว่า ผมเคยเล่น ใช้คำว่าเคยเล่นก่อนหน้าเนี่ยเว็บก่อนหน้าหรือว่าอะไรก่อนหน้าเนี่ย มันปรับ ได้ขั้นต่ำคือเริ่มต้นที่ bet 4 บาท ทีนี้ก็เลยเล่น bet 4 บาทเนี่ยติดมาตลอดจนกระทั่งแบบมาเจอที่เล่นอยู่นี่แหละแล้วมันปรับตั้งแต่ bet 1 บาทจนถึง bet เริ่มต้นที่ bet 1 บาทใช่ไหม ซึ่งเราก็ยังเล่นรู้สึกว่า bet 4 บาทเนี่ยมันยังรู้สึกว่าเข้า free game ดีไหลง่ายหรืออะไรเงี้ยยังรู้สึกอย่างนี้อยู่นะฮะมันไม่ได้ช่วยให้แตกดีขึ้นหรอก bet นี้ไม่ได้แบบล็อกไว้หรือว่าทำให้มันไหลดีขึ้นหรอกเพียงแค่เรารู้สึกว่า bet เนี้ยมันไหลดีกว่าใครรู้สึกแบบนี้เหมือนกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะ อันนี้บอกแค่ตามความรู้สึกเนาะมันไม่ได้เป็น bet ล็อกหรือ bet อะไรหรอกพูดไปงั้นแหละ แค่รู้สึกว่ามันไหลดีกว่าเฉยโอเคครับมาเริ่มกันเลย นี่ไง ถ้ามาแบบทุนเกิน100เมื่อไหร่เนี่ยถึงจะเล่น bet เท่านี้นะ ถ้าแบบเล่น bet ต่ำกว่าเล่นทุนต่ำกว่า50หรือว่าทุนต่ำกว่า100เนี่ยก็ไม่กล้ากดหรอกนะ bet 4 บาทอ่ะมันเยอะไป โอเคฮะไหลอยู่ไหลอยู่ เนี่ยเห็นปะ พอแบบเล่น bet 4 บาทรู้สึกว่ามันไหลดีกว่านะ ถึงมันจะนานๆไหลก็เถอะ <laughs> โอเคครับมาเปิดมาแรกมาได้147 บาท ได้เรื่องอยู่แหละได้เรื่องอยู่ เนี่ยรู้สึกว่ามันไหลดีกว่าทุกคนแค่รู้สึกว่ามันไหลดีกว่าเฉยๆ ใครที่มีความรู้สึกคล้ายๆกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะ ต้อง40 บาทสวยครับ วันนี้เอาอยู่วันนี้เอาอยู่มาจองเวย์เอาอยู่นะ แล้วคำถามคือจะเล่น bet 4ไปถึงเมื่อไหร่ถึงจะสลับ bet ขึ้นใช่ไหม ผมเลยรู้สึกว่าถ้ามันเล่นแล้วแบบมันไต่ประมาณสักประมาณ400ถึง500เนี่ยถ้าไต่เท่านั้นน่ะ ค่อยขยับ bet ขึ้นนะในความรู้สึกของผมนะฮะ อันนี้คือผมบอกวิธีการเล่นของผมนะ ไม่ได้บอกว่าเล่นวิธีนี้แล้วมันจะแบบโอ้โหโป้งป้างอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ฮะ วิธีเล่นของผมนะ นี่ไง free game มีไหม มีไหมมีไหม มีไหม สวยครับโอเคไหลมาแล้วขอ4ตัวได้ปะ ขอ4ตัวได้ปะขอ4ตัวได้ปะ ขอ4ตัวได้เปล่าขอ4ตัวได้เปล่า มา ฮึบ เฮ้ยทำไม free game แย่จัง สวย สวยโอ้โหเพิ่งจะมาไหลตอนหลัง ตั้งแต่แรกไม่แตกมาแตกตอนหลังโอเคได้อยู่ฮะ100นะ แต่ free game bet 4น่าจะ ได้สัก200ขึ้นเลยนะ200ขึ้นก็ถือว่าดูดี แต่ก็100เดียวก็ดีกว่าไม่มานะ <laughs> โอเคครับ300ละยังอยู่กับ bet 4ไปก่อนแล้วกัน โอเค ฮึบ ฮึบ เงียบดีจัง เงียบดีจังเลย เกมมันช้าไปหรือเปล่า เปิดเทอร์โบหน่อย เปิดกับไม่เปิดเนี่ยมีค่าเท่ากันนะฮะทุกคน เพราะงั้นไม่มีสูตรเปิดปิดเทอร์โบนะฮะ เพราะงั้นคือถ้ารู้สึกว่ามันช้าก็เปิดแล้วกัน ถ้ารู้สึกว่ามันแบบเร็วไปอยากลุ้นก็ปิดแล้วกันก็มีแค่ละฮะ 83 บาทสวยฮะ โอเค ฮึบ เฮ้ย 72 บาทสวยฮะ โอเค เปิดมาสวยไหลเกือบ500แล้ว อย่างเงี้ยเราถึงกล้าปรับ bet ขึ้นนะ bet 6ไป มีอะไรให้ลุ้นไหม มีอะไรให้ลุ้นไหม ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเหรอ ไม่มีอะไรให้ลุ้นหน่อยเหรอ ไม่มีจริงว่ะ ไม่มีจริง ไม่มีจริง โอ้โห หนักหน่วงอยู่นะทุกคนนะ แต่มันก็ไหลดีอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ย108 บาท มันก็ไหลดีอยู่นะ รู้สึกว่าทำไมเงินไม่ขึ้นเลยวะ ตอนเราปรับ bet แล้วก็มีอยู่400กว่าบาทเกือบ500 ตอนนี้ก็ยังอยู่4บาทเกือบ500อยู่นะ สวยฮะดอกนี้200มา โอเค <coughs> ได้เรื่องได้ราวอยู่ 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 โอเคสวยครับ 80 บาท ดอกนี้ นี่ไงไหล นี่ไงไหล ไหลต่อไหม ไหลถึงพรุ่งนี้เช้าอะไหลให้หน่อยดิ ชอบจริงๆเลย โอเค ยึบ อยากยัง ฮึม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  ฮึมฮึม ทำไม มันเงียบไปอีกแล้วล่ะ ตอนแรกมันทำไมแบบมาตึมๆอยู่ ไปติดเงียบซะแล้ว มาหน่อยสวย 90 บาท ทำเป็นเล่นไปไหลไหมไหลมานี่คือ1,000แล้วนะ โอเคทีเนี้ย 1,000 แล้วเนี่ยค่อยกล้าเล่น bet 10หน่อย <laughs> อ่ะอันนี้ขอลุ้นสักทีแล้วกันนะฮะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โหหมุน12ครั้งถึงเข้าทีนึงแล้วได้มาบาทเดียวด้วยอ่ะ1 2 3 4 5 6 7โอ้โหหมุนฮะ หมุนเฉลี่ยประมาณเกือบ10รอบน่าจะแตกทีนึงนะ โอ้โหถือว่าเอานี่ไงเข้าฟรีแล้ว สรุปหมุนไปประมาณ20กว่ารอบฮะเกือบ30รอบนะเข้าฟรีโอเคแหละ มาลุ้นกันฮะ bet 10เรียบร้อยหาย อย่าเงียบอย่าเงียบอย่าเงียบเป็นเกินพอ อย่าเงียบเป็นพอมาเรื่อยๆฮะอย่าเงียบ เงียบไม่ดีหรอกเงียบไม่ดีหรอก สวย ไหล ไหลโอเค ไหล เออ มา มาอีกมา ฮึบ โอ้โหว้าว ว้าวดีแท้ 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 โอเค92 บาทสวย ไหลต่อไหลต่อมีอีกมาก็ไหล มีอีกก็ไหลมีอีกก็ไหล ฮึบ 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 ฮึบเฮ้ย ไหลเอาเรื่องอยู่นะ มา โอ้โหโอเคฮะ <coughs> ได้อยู่นะ600กว่าบาท โอเคครับชอบคลิปนี้ไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะประมาณนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ก็แม่ว่าวซะเยอะติดว่าวซะเยอะเหมือนกันเลยนะครับ โอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายเจอกันครับผม
我等的花都谢了。